พยายามจะช่วยเพื่อนเอาไว้อยู่นี้มาแปะรถแล้วแบบนี้รอดูยิงตกแล้วคำสาจะเล่นครับไม่ได้ดีโดนยิงอยู่ด้านหน้าก็มีนอกก็มาครับโอ้
679ปิดกันธนาโดนจากฟูลเซนเหมือนกันเจมพยายามจะหาเหลี่ยมและสเปนกด1กด2จากเจมยังไงดีหรือตัวเซิร์ฟพักของบ้านแต่ไม่พอหรือเปล่าไม่เสี่ยงดีกว่า
โอ้ ขึ้นอยู่ว่าลงบ้านไหนแต่ว่าลงมาแล้วโอ้ซอออฟครับ
ที่รอจังหวะประชิดอยู่เอ้าแล้วก็ไปเกี่ยวคุณยินได้หนึ่งก่อนเฉยสะบัดมาตัวที่สองขอปิดคุณยินก่อนลากมาต่อตัวที่สองยังไงดีแล้วจะกึกกึ๋ยได้ว่าไม่พอคำทราบ
โอ้ ย จะง้างแฟดมาปาห้องกลางจะเดินขึ้นเลยครับส่งเพื่อนไปเพื่อนไปเพื่อนแต่หาไม่เจอเขาอยู่ห้องน้ำแล้วได้เข้ามาตรงนี้พอดีเลย60ต้องคามาครับปีแล้วก็บิ๊กแฮน
ว่าเปิดทีนี้หลายบูโซนตายไปแล้วก็แต่ว่าต้องเปิดจากเจ็กซี่
อุ้ย บ้านใกล้กับ SW และบุรีรัมย์เฉยเลยครับฟิลซ้ำสแคปบี้ออกจากเกมวันเอาเลย จอดปุ๊บตรงกลางแล้วเขารู้ครับโอ้โห โอลิมปัส
พี่ชี้เพื่อช้าของจริงโอลิมปัสท่านผู้ชมฮะ
ใครจะคิดใครจะเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นครับแฝดสองซ้ายขวาประกบแล้วบอสเกมจบ8ครับ แรกๆอาจไม่มีรอบนี้มาแล้วบัตรเหมยโดนน็อกไปปิดบูยิงฟอลโล่มาแล้วดูฟอร์เรสโอลิมปัสต้องแปะปั๊มยาก่อนเขาเลยจะนอนแต่มันอาจจะโล่งไปหน่อยแต่สุดท้ายวีสปอร์ตจบด้วยฟอร์เรส
โอ้โห
double kill 2ทีม สยวันง้างเนตรอก่อนจูนไปน็อกฮันซี่ลูกนี้ต้องน็อกอีกเพิ่มเติมเอ็ดวีคิมน็อกเอ็ดดี้ลูกนี้ชัดเจนครับแต่เจ็บนะครับเอาจริงวง2ก็เริ่มคันๆแล้วครับถ้าแช่นานเนตส่งไปโอ้โหแต่ไม่ต้องถึงเนตเลยครับเมื่อกี้
โคตรแสบครับกำช็อตครับแล้วดูเดินหรือต่อมากำช็อตกลับมาสองเลยบาเลนได้เดซอยไป
ราวบันได ติดราวบันไดล้วนๆแล้วได้ยิงด้วยเจม
โอ้เจมส์สวนโอ้โหน็อกเลยเจมส์ก็บอกนี่จบ11ไปแล้วหงเอฟได้เอสบอยมาแมนนะแมนเรียบร้อยเหมือนกัน
เติมไปต่อต้องได้คิวแต่เป็นไฟแล้วมันลามถึงไหม ไม่ถึงหรอโอ้โหลูกนี้แหละถึงแน่
โอ้โห ถึงโลบาที่ไม่มีเลือดแล้วโดนชาร์จถึงมาแปะใกล้แล้วนะ
เฮ้ยโอ้โหแล้วได้เลยครับ
เฮ้ยได้เลย
โอ้โหได้จริงว่ะการโดนิกซัมเอ็กโชเลยครับ
วินเน็กยังจะเข้าไปจีตีจะปีกซ้ายมาแล้วเอาดึงดีอยู่ครับบันเหมยโดนมาได้วินเน็กไปรับมาสองเฮ้ยไม่ได้พาเปลี่ยนหรือเปล่าเฮ้ยวัดแต่โอ้โห
ชิด เฮ้ย วิน
วัดแต่เฮลเลยท่านผู้ชมครับวีดีสปอร์ต แกจัดให้ครับโอ้
เอ้า โลบาไม่เอาแต่นี่รถล้อเปิดครับยังดีมีความเร็วครับบักกี้แต่ว่ายางมันแตกแล้วโลบาโดนครับแล้วมา
โอ้
โดนทีน็อกไปหนึ่งครับที่เกิดคนเดียวจังหวะปิดออกสุดท้ายฟูลเซนแต่โดนยิงมาบ้างครับเรียกมาแล้วโอ้ยมาเป็นนี่ไงแมงสาบมาเลยแต่แบตตี้ยิงก่อนแล้วขึ้นแพนเซอร์ฟอลมา
โอ้ย โอ้ย
รถไม่เป็นไรแต่คนไปแล้ว
โอ้ขอแก้ฐานะบาเลยเนี่ยเฮ้ยจะลงก็ลำบากครับไฟมันขึ้นแบบนี้เมเดเมเดแบบนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญอยู่ที่คอนาซี่ว่าจะแก้ยังไงเจอสองเป้ากดมาหนึ่งแต่ไม่
เป็นไงต้องเคลียร์ฟูเซนก่อนทิกเกอร์เอาเพลย์น็อกไปหนึ่งทิกเกอร์มาเล่นในสโมกจุ่มเวลารอจังหวะจะเดินขึ้นหน้าไปแล้วฟอร์เลส
ดูให้ดีครับ ทริกเกอร์
แย่แล้วล่ะครับโอ้โหถึงแม้ไดเซลจะมาเก็บทิกเกอร์แต่ฟอร์เลสอ้าวเดอะตีโซเจอร์โดนน็อกไปหนึ่ง
กับวีดีสปอร์ต
โอ้ยหมาก่อนสยุวันครับ
เอ้า
มาแล้ว 6F น้องมาคัสแล้ว 6F เดินล้อมจับมาเรียบร้อยครับโอ้ทีดีทีครับครั้งนี้ได้แล้วนะครับ